ทวงหนี้แล้วได้เงินโดยมองโลกมองไทย byธีระภัทร์ ในโปรแกรมหลักสูตรจิตวิทยาครับ เขากล่าวไว้ว่าการทวงหนี้แล้วให้ได้เงินนะครับ เราเองต้องบอกเหตุผลว่าเราจะต้องการนำเงินนั้นมาใช้ทำอะไร และมีความจำเป็นสำคัญกับเรามากขนาดไหน ตามทฤษฎีอีกอย่างหนึ่งที่มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เงิน เพิ่มมาอีกนิดนึงจากเดิมแล้วทวงแล้วไม่เคยได้ แต่ที่จริงนะครับมันไม่ใช่สาเหตุหรือประเด็นของเราเลยที่จะต้องมาฝึกทักษะการโกหกหรือการทวงหนี้ มันเป็นสัจจะคำพูดและการให้เกียรติตัวเองของลูกหนี้มากกว่า ในโลกปัจจุบันนะครับมันมีปัญหามากมายที่ไม่สามารถที่จะทำให้เราทำตามคำพูดได้ แต่วิธีสำคัญที่สุดคือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เท่านั้นเอง เราไม่ให้เกียรติตัวเอง เราไม่ให้เกียรติคำพูดตัวเอง และเราไม่ให้เกียรติเจ้าหนี้ในพื้นที่ในสังคมข้างหน้า เราเองก็จะไม่มีตัวตน เราเองก็จะไม่มีพื้นที่ยืน เพราะคำพูดของเรามันไม่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกิดมีปัญหา มีข้อแม้ มีเงื่อนไขอย่างไร สื่อสารกับเขาไปโดยตรง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราสามารถทำได้และทำได้ดี จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ